ผมรู้ว่าพวกเราเผชิญกับบททดสอบ และทุกบททดสอบนั้นมันมีเดิมพัน มันหมายถึงชีวิตของเราทั้งชีวิต มันหมายถึงทุกๆ ทุกๆความใฝ่ฝัน ที่เราได้ ที่เราได้ลงแรงที่เราได้ ทุ่มเท ให้กับสิ่งที่เราปรารถนา มันอาจจะหมายถึง ความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ เอาชนะความกลัวเอาชนะความอ่อนแอเอาชนะความรู้สึก บางอย่างที่มันคอย คอยรบกวนใจเรา คอย เยาะเย้ยคอย คอยทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังถูก ตัดสิน หรือเรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังด้อยค่าตัวเองโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้เราเผชิญกับบททดสอบ ของ ของเรื่องราวของทุกสิ่งในโลกนี้ แต่สิ่งที่เราจะต้อง ต้องให้กับตัวเอง ต้องรู้สึกดีกับชีวิตนั่นคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เข้าสู่กระบวนการของการวาร์ปโค้ด ซึ่งมันเป็นการตั้งรหัสของวงจร dNA ตั้งรหัสของจิตสำนึกใหม่ เป็นการเข้าถึง กระบวนการของการวาร์ปทางควอนตัมหมายถึงทำให้ อะตอมหรือเซลล์ในร่างกายเราซึ่งมีการตอบสนอง ในระดับของ ของพลังงานในระดับของคลื่นไฟฟ้า ในระดับของสนามพลังงานชีวิตที่เราเรียกว่า biofield มันเกิดการเชื่อมต่อกัน ดอกเตอร์บรูซลิปตันบอกว่าสัญญาณไฟฟ้าที่มันเชื่อมต่อผ่านสนามพลังงานจักรวาล สนามพลังงานชีวิตที่เกิดขึ้นจากกระแสจิตหรือความคิดหรือการตระหนักรู้หรือปัญญาญาณ หรือสิ่งที่มันเหนือกว่าที่สุดก็คือ ความสามารถที่จะคิด และรู้ทันความคิดหรือเหนือความคิดไปสู่ความคิดที่ล้ำเลิศที่สุดไปสู่ปรีชาญาณ ซึ่งมันเป็นกระบวนการของการวัดความรับรู้ของสติปัญญา ไปสู่ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดซึ่งเราเรียกว่าประสบการณ์ของ Supernatural ดอกเตอร์โจดิสเพนซา นัก นักวิทยาศาสตร์ และผู้ค้นคว้า กระบวนการของ ของอะไรกระบวนการของชีวิตในโลกยุคใหม่ ทำวิจัยมนุษย์เป็นหลายพันเป็นหมื่นๆคนเราก็พบว่าวิธีการที่ทำให้เราพบกับกระแสของพลังงานความสำเร็จที่สุดยอดในชีวิตเรานั้น มันจะต้องเริ่มจากการตั้งรหัสที่เรียกว่าการปรับคลื่นสมอง จาก beta wave ไปเป็น alpha wave ไปเป็น theta wave แล้วก็จากนั้นก็กระโดดพลิกขั้วไปเป็น gamma wave ตัว gamma wave นี่แหละคือคลื่นที่เขาเรียกว่าปัญญาญาณคลื่นของคนที่กำลังปฏิบัติจิตที่กำลัง ตกผลึกในระดับของวิปัสสนาญาณหรือสมองอยู่ในระดับของความสงบ ดำดิ่งสุดยอดจนเกิดความตื่นรู้อย่างสุดขีดที่เราเรียกว่าเป็นประสบการณ์ของการปิ๊งแวบ กระบวนการนี้แหละคือกระบวนการที่สมอง ของมนุษย์ หรือสมองของพวกเราทุกคนเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า gamma wave สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เฮิรตซ์ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือจิตเราจะเข้าถึงพลังงานอันไร้ขีดจำกัด ที่เราเรียกว่า unlimited power มันเป็นพลังงานที่ทำให้เราทะลุทะลวงเข้าไปสู่ความรู้สึกที่มันเหนือกว่า ความเข้าใจในชีวิตที่แตกฉาน ความตระหนักรู้ถึงการมองเห็นความจริงหรือความสำเร็จ หรือความเป็นไปได้ หรือการใช้กฎแห่งจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูด The law of action attraction The law of attraction ให้มันเกิดประสิทธิภาพที่สุด ให้มันเกิดการเชื่อมต่อในระดับของ พฤติกรรม และการตอบสนอง ต่อความรับรู้ไปสู่ความจริงที่เราใช้ชีวิตหรือลงมือทำหรือสร้างชีวิต หรือปลุกหรือเปิดชีวิตจิตวิญญาณของเรา ให้เราสามารถ สามารถ ลงมือทำหรือเป็นในสิ่งที่เรากำลังเป็น หรือเป็นในสิ่งที่ ที่เรียกว่าความสำเร็จ และความสำเร็จก็เป็นตัวเรา มันคือการดึงดูด มันคือการสั่นสะเทือนอานุภาพของจักรวาล ผ่านสนามพลังงานที่เรียกว่าเรียกว่าคลื่นสมอง คลื่นสมองเอ่อที่มันมีอานุภาพมากคือ gamma wave แล้วกระบวนการของการวาร์ปโค้ดเนี่ย ผมสามารถนำพาพวกเราเนี่ยเข้าไปสู่ประสบการณ์นั้นได้ เป็นการตื่นรู้แบบปิ๊งแวบเป็นการเข้าสู่คลื่นสมองแบบ gamma wave สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เฮิรตซ์และสิ่งที่สำคัญคือช่วงที่เราเกิด peak state หรือการการเข้าถึงประสบการณ์ ที่มันล้ำลึกนี้มันจะทำให้จิตของเรามันเกิดการ เชื่อมต่อเครือข่ายของความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยพลังงานของความสำเร็จ พลังงานของความคิดบวก พลังงานของความรับรู้ของชีวิตที่มันอยู่เหนือ ข้อจำกัดไม่มี limit มันเป็นพลังงานที่มันสั่นสะเทือน ในระดับสมองในระดับต่อมไร้ท่อ ที่เราเรียกว่าเปิดสวิตช์ third eye ซึ่งมันเป็นวิธีการ ของการสั่นสะเทือนอานุภาพทางฟิสิกส์ควอนตัม เมื่อสมองของเราถูกกระตุ้น อย่างลึกซึ้งในระดับของคลื่นไฟฟ้าที่มันเกิดขึ้นจากการโปรแกรมจิต หรือเกิดขึ้นจากย่านความถี่ของสมองที่เป็น gamma wave สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเกิดความปิ๊งแวบ ความคิดแบบเฉียบพลัน ความคิดแบบฉับพลัน ความคิดแบบปราดเปรื่อง หรือความเป็นอัจฉริยะที่มันเกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตา และวิธีการนี้แหละคือการวาร์ปโค้ดซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ที่พวกเราสามารถจะได้รับประสบการณ์ของการเชื่อมต่อนี้เมื่อมาโค้ดกับผมในระdNA มันหมายถึงการเข้าไปถึงพลังงานของความล้ำลึกของ Super Consciousness หรือจิตสำนึก และในขณะเดียวกันมันกำลังสร้างเครือข่ายของแอ็กซอนที่ทำให้คลื่นไฟฟ้าหรือ neuron เนี่ยมันเกิดการ หล่อหลอมหรือตกผลึกจนกลายเป็นเครือข่าย ของ ของจักรวาลภายใน ที่เต็มไปด้วยความ อุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ perfect และสุดยอดประสบการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราทำกระบวนการที่เราเรียกว่า วาร์ปโค้ดจูนจิตแบบ Spiritual Jumping มันเป็นการจัมเข้าไปในระบบของควอนตัม ที่เรียกว่า quantum field ให้จิตของเราเกิดการตอบสนอง เกิดการเรียนรู้ เกิดวิวัฒนาการ และเข้าใจถึงชีวิตที่มันไม่เหมือนเดิม ใช้ชีวิตได้ดีกว่า และสามารถ ที่จะค้นพบสูตรลับของความสำเร็จที่เริ่มต้นจากการ จูนจิตหรือการวาร์ปโค้ดซึ่งเป็นวิธีการ โค้ชที่เป็นวิทยาศาสตร์ ผสมผสานกับความรู้ในด้านจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง จะทำให้เราสามารถค้นพบ สูตรลับของความสำเร็จ ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด มันคือกระบวนการที่ทำให้คุณและผม สามารถค้นพบคุณค่า และชีวิตที่แท้จริงของเราได้อย่างง่ายดาย